สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปมาหลายอาทิตย์ ประมาณ 2-3 อาทิตย์เนาะไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้ทำเลย ตอนนี้คือแม่กำลังออกกำลังกายอยู่ค่ะ ออกกำลังกายแล้วก็ทำคือเวลาตอนนี้คือออกกำลังกายซะส่วนใหญ่แล้วก็ไปทำงานแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแล้วตอนเนี้ย พอเราออกกำลังกายแล้ว น้ำหนักลงนะคะ น้ำหนักลงแล้วเราลดอาหารลดอาหารลง น้ำหนักแม่มันลงแล้วทีเนี้ย แม่ก็เลยมีความแบบว่า ฮึกเหิม ก็เลยทำต่อเนื่องทำเรื่อยๆ2 เดือนแล้วนะคะเนี่ย2 เดือนละออกกำลังกายมา ออกตอนเช้าแล้วก็ไปวิ่ง วิ่งประมาณ5 โลครึ่ง5 โลครึ่งแถวบ้านเนี่ยค่ะวิ่งตอนเช้า แต่ถ้าฝนตกแล้วอากาศเย็นก็จะไม่ไปนะ ถ้าอากาศหนาวก็จะไม่ไป แต่ว่าช่วงนี้คือ summer เราก็วิ่งได้ แล้วก็ กลับมา bodyweight sit up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลดกล้ามแขน มีดัมเบล ลดกล้ามคงกล้ามแขน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยคือตอนแรกปวดหลัง แต่พอออกกำลังกายบ่อยๆเข้าก็อาการปวดหลังก็ดีขึ้น ดีขึ้นและที่สำคัญนะคะน้ำหนักลงนะคะ น้ำหนักแม่ลงนะคะ ภายใน2 เดือนเกือบ3 เดือน2 เดือนกว่ามั้งไม่ถึง3 เดือนหรอก น้ำหนักแม่ลงเกือบ10 โลนะ ดูผอมไหมคะ ดูผอมไหมดูผอมไหม <laughs> ตอนนี้คือต้องลดอาหารด้วยนะคะ ลดแบบว่ากินให้มันน้อยลง วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนู ผัดผักรวมแล้วก็ น้ำพริกกะปินะคะ อาหารลดความอ้วนของเรา มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms.
เริ่มแรกเลยนะคะ กระเทียมนะจ๊ะแม่ใส่กระเทียมก่อนนะคะตำกระเทียมให้แหลวก่อนนะจ๊ะละเอียดก่อนนะคะ กะปิค่ะ พริกแดงนะจ๊ะใส่ลงไปเลย มะนาวนะคะมะนาวเหลือง ผงนัวจักน้อยหนึ่ง เป็นคนไทยนี่ไม่ใส่ผงนัวไม่ได้นะคะต้องใส่ผงนัวด้วย นี่นะคะหน้าตา จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อน น้ำพริกกะปิค่ะ อันนี้แม่ซื้อหมูมานะคะแม่จะซื้อหมูมาประมาณอย่างนี้เลย อันนี้คือหมูเป็นแพ็คนะคะเขาขายประมาณ โลกว่า19 ดอลนะจ๊ะ แม่ก็จะมาหั่นเอาเอง ซื้ออย่างนี้มันประหยัดค่ะ ประหยัดสตังค์ เผื่อเราจะเอามาทำหมูบดมาทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราซื้อหมูที่เขาแบบว่าตัดให้มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะมันแพง อย่างนี้เราซื้อมาเอา นี่นะคะ พอแม่หั่นออกมาแล้วมันก็จะประมาณเนี้ยแม่ก็จะ หั่นเป็นชิ้นๆไว้ เนี่ยค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้พอแบบเป็นชิ้นพอดีที่เราจะไว้ทำกับข้าวอะค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องแข็งไว้ เพราะอย่างนี้มันจะประหยัดสตังค์ค่ะ แล้วแม่ก็จะใส่ถุงซิปล็อกนะคะเนี่ย ใส่ถุงซิปล็อกไว้ไปแช่แข็ง พอเวลาเราจะเอามาใช้มันก็สะดวก เนี่ยค่ะ ใส่อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ ไปใส่ช่องแข็งไว้ เอานะคะเรามาเริ่มทำผัดผักรวมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ผัดผักรวม ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไป ไม่ยากผัดรวมง่ายได้เลย ไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะเราลดความอ้วนอยู่นะจ๊ะ แล้วนี่นะคะ มันเป็นเต้าหู้ของไม่ใช่เต้าหู้เขาเรียกอะไรอ่ะ ถั่วเหลืองของมิโซะซุปอะค่ะแต่แม่ทำเอามาเป็นซอสแบบซอสถั่วเหลือง เขาเรียกอะไรบ้านเราเต้าเจี้ยว มาใส่ คล้ายๆเต้าเจี้ยวบ้านเราค่ะมาใส่เลยที่นี่ไม่มีเต้าเจี้ยวขาย ก็ซื้อแบบนี้มาใส่เอาง่ายดี แม่ก็จะผัดเต้าเจี้ยวกับไอ้นี่นะคะให้มันเข้ากันก่อนนะจ๊ะ ที่จริงก็เอาไปละลายน้ำก่อนก็ได้แหละแต่ว่าไม่อยากละลาย หมูสับใส่ไปเลย เดี๋ยวเต้าเจี้ยวมันก็ละลายเองอ่ะ อย่าไปคิดมาก ใส่เห็ดลงไปค่ะ ไม่ต้องให้รอหมูสุกนะจ๊ะมันใกล้สุกแล้วเดี๋ยวมันก็สุกนะจ๊ะ ก็ผัดกับเห็ดไปนิดนึง แม่ใส่ผักไปเลยนะคะเพราะว่าผักแม่มันแข็ง เอาผักกาดขาวก่อนเพราะเขาแข็ง เติมน้ำลงไปนิดนึง น้ำตาลค่ะ รสดีค่ะ ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว บรอกโคลีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักรวม เสร็จแล้วนะคะเมนูบ้านๆของเรา มี ไข่ต้มนะจ๊ะแล้วก็ผัดผักรวม แล้วก็น้ำพริกกะปิเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ มาค่ะมากินน้ำพริกกะปิกันนะคะแล้วก็ผัก เมนูลดความอ้วนผักแล้วก็ปลาแซลมอนนะจ๊ะมากินกัน แต่ขอกินน้ำก่อนนะคะ กินน้ำเยอะๆช่วยได้นะจ๊ะ กินน้ำเยอะๆกินข้าวน้อยๆ ปลาแซลมอนนี่ปลาแซลมอนย่างนะคะ มีผัดผักรวม น้อยหนึ่ง ไม่เอามาเยอะเพราะจะกินน้ำพริกกะปิ ตอนแรก ไม่เคยซื้อมากินเพราะว่ามันจะเผ็ด มันก็กินได้อยู่นะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ มันออกหวานๆ แล้ว มี cucumber นะ ผักกาดต้ม
อยู่ไหนล่ะ ค่ะ
สาวชอบกิน แตงกวา เรากินคนเดียวนะไม่ต้องมีช้อนกลาง เด็กไม่กิน บะอึ ลูกนี้ไม่หวาน ปลาแซลมอนในที่จริงมันอ้วนนะ แต่ว่าซื้อมาแล้วไง ซื้อจากโรงงานเป็นแช่แข็ง ก็เลยต้องเอามากิน เอามาย่างกับเกลือกับพริกไทยดำมากิวค่ะมาทอดใส่ในกระทะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเพราะว่าปลาเนี่ยเขามีน้ำมันอยู่ครับผัดผักรวมเด็กที่อยู่ด้วยกลับบ้านไปคนหนึ่งแล้วนะคะเหลืออยู่คนเดียวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็กลับละบ้านก็โล่งเลยทีนี้ถ้าใครจะส่งลูกจะส่งหลานมาเรียนอยู่นิวซีแลนด์เอาไว้บ้านแม่ก็ได้นะคะให้อยู่เมืองทิมารูทำ host ค่ะทำ host <laughs> คนพี่อ่ะเขาเรียนจบหนูจะไปต่อมหาลัยอยู่บ้านอยู่ธรรมศาสตร์มั้งเห็นบอกคนน้องนี่กลับมาอยู่แต่จะมาอีกเมืองนึงมั้งเขาจะไปอยู่เมืองหลวงเขาไม่อยู่ในเมืองเล็กแต่ช่วงเนี้ยติดโควิดค่ะ <coughs> ไปไหนมาไหนลำบากเด็กก็ไม่ค่อยเข้ามาเรียน เห็นปีหน้าเขาบอกว่าเด็กไม่ค่อยมี มีแต่เด็กกลับไม่มีเด็กกลับมาเรียน
ชอบได้เจ๊ก่อน
โปรเตก่อย
ชอบได้
เพชร
หมายถึงว่าชอบได้
เกียวตัวชาติมาตะกี้แล้วแม่กำลังมานางชาติอยู่ฮั่น
ก็ให้มันดูเอง
ไปชาติอยู่ในห้องบุตร
เอง
ไปชาติอยู่ในห้องบุตร
ทำไมแม่ไม่ใช่อยู่ในห้องล่ะ
เถียงเก่ง เถียงทุกคำทุกเม็ด มันนึ่ง อิ่มแล้วนะคะเนี่ย ว่าไว้ก็ได้ กินไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ <coughs> กินน้อยลง กินน้อยลงแล้วก็
ค่ะ
มันก็ทำให้เราผอมลงจริงนะ
พวกที่นี่ได้ก่อน
เผ็ด น้ำพริกกะปิ อิ่มละ
อันเดียวกินเคี้ยวกันเบอร์สองอันเดียว
เผ็ด <laughs> เผ็ดน้ำพริก ใส่พริกไปกี่เม็ดไม่รู้
ถ้ายังไม่กินนั่นนี่กะ
กินแล้ว
อันนี้อันหนึ่งกะ ยังบ่สุกด้วยเด้อ ยังบ่สุกก็เป็นของดิบก็แล้วอะ
เผ็ด อิ่มแล้วด้วย ปากเจออะ ลดน้ำหนักนี่นะคะ จะเล่าให้ฟัง แม่ลดอยู่ประมาณ 2 เดือนเกือบ 3 เดือน ลดได้ประมาณ 8 กิโลถึง 9 กิโลตอนเนี้ย เพราะตอนแรกแม่น้ำหนัก 84 ถึง 85 โล แต่ตอนเนี้ยเหลืออยู่ 76 คือมันต้องออกทุกวันอะ แล้วก็ควบคุมอาหาร กินให้มันน้อยลง อย่าไปกินมันเยอะ แต่พอเรากินมันน้อยลงมันก็จะน้อยลงนะคะ แม่ถึงไม่ค่อยมากินโชว์กินอะไรเงี้ย เพราะกินให้มันน้อยลง กินให้เป็นมื้ออาหาร แล้วเพื่อนที่โรงงานเขาบอกว่า เออ มาลดน้ำหนักแบบว่าถูกเวลาตอนคริสต์มาส <laughs> ช็อกโกแลตเยอะ หน้านี้เป็นหน้าช็อกโกแลตนะคะ ปากเจอละ <coughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า ไปกดปุ่มแดงให้ใหม่กัน